ตรงไหน
โทษนะโทษนะเอกนะไม่ว่านะ
ลืมเลย
อ่ะ
โอ้น้อยตรงไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
น้อยตรงไหนวะ
อันนี้ถ่ายแล้วนะ
ฮะ อะ
อันนี้เป็นเกียรติ คือเป็นเกียรตินะครับน้องมาอวยพรวันเกิดพี่ก็จะป้อนเค้ก
ได้ใครอ่ะ อ๋อ ได้
เค้กอันรวย
รักกูไหม
เค้กอันรวย
เค้กอันรวย อ่ะ คำน้อยๆ
น้อยตรงไหน
อ่ะป้อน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 เดี๋ยวทำไปนะครับ โอ้ยเต็มเต็ม
แขนแขน
เดี๋ยวไทยร้อยถึงมันเกิดมึงบ้างสิไปยิ้ม
มันไม่อยู่อะดิ มันไม่อยู่
ไปยิ้ม ไปยิ้ม
เราย้อนหลังเว้ย
รู้
เอาก็ไปลงทะเบียนนะ
เดี๋ยวไปยิ้มไปยิ้มอันชิมน้อยๆ อ่ะไปยิ้มอย่างมัวแชท คำเดียวให้หมดคำเดียวให้หมด
มันเริ่มวันที่10
มันหยุดวันไหนอ่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
ของโคอะของพี่
นะ
ผมอยู่ 12
โคอะ
ของพี่โคเดี๋ยวขออนุญาต ทาง
แล้ว
บ้านเรียกรับประทานเนี่ยขออนุญาตแดก
ไหนของพี่โคนไหนมาพี่เจ๊พี่สาวแกป้อนให้มา พี่สาวป้อนให้มา
ทำไมเอาให้กู
พี่สาวป้อนให้ไง
ทีนี้น้องป้อนมั่ง
เออใช่
25 แล้ว โอ้โหอันนี้ของใครอันนี้ของอีวัดของพี่อันนี้
เอาอีก
นะอาจารย์ยิ่งต่างเขาพูดนะฮะเขาจะบอกว่ามีอะไรก็ยัดยัดยัดใส่ปากแม่งไปนะ
เอามือลง
อะไรอะ
ตามระเบียบพัก
ไอ้ตอนเดี๋ยวเขาอยู่อย่างนี้สิ
เออก็อย่างนั้นไง
แม่ง
เข็มด้วยมันเนี่ย
นี่รถจำไว้
โอ้โอ้
รถแกจำไว้นะเดี๋ยวถึงคราววันนะ
นี่ผมต้องป้อนด้วยนะ
หมอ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 
เดี๋ยวมันไม่ต้องหามัว น้องหา การยิ่งคุยไม่ไหว
แง้นเลยนะมันแอนเลย
กูไม่รู้เนี่ยกินเค้กมันทรมานอย่างเงี้ย
มันทรมานเลย
เอาดิป้อนพี่เขาดิมัว
เนี่ยอืม
เฮ้ยจะทำนี่
นี่ของไอ้วัด
มันต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะถูก
อืม
นี่เอ๊ะ
ผมยังไม่ได้ป้อนเลย
62เหรอ
นะ จะบ้านะครับเดี๋ยว
62 นี่วัด
เอา
แกยังไม่ได้บอก
อ้าว
ตรงตาลตรงตาลนี่
นั่น
เอานี่สงสารแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ นะเวลานี้ไปยิ้มไปแล้วโอ้โห
ไม่ดู
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ตัดอนุอะแต่หยิบอันนี้
นะ
นะอันไหนพี่ให้เลือก
แล้วแต่น้องอะคือ
รักมาก
โอ้โหแล้วแต่น้องแม่งรักมากเลย
ผมรักมากอะพี่อะ
นะ
เราสีผิวเดียวกัน
ดู อ้าว กูไม่อยู่สมาคมดำกับมึง
เป็นเกียรติแก่น้องหน่อย
เต็มหน้าเต็มหน้า
อ่ะ
มันก็หมด
แหลก
หมอ
เนี่ยเยี่ยมเนี่ย
แหลกแต่ไล่ไง
เนี่ยเขาเรียกพี่ที่ดีเนี่ย
หืม
เขาเรียกพี่ที่ดีอย่างเงี้ย
ดูของกู
อันนี้อวยพรวันเกิดปีนี้ใช่ไหมเพื่ออายุยืนยาวเราต้องอวยพรล่วงหน้า
อืม กลัว อืม
ก็ไม่กินก็ไม่กิน
เด็กอันนึงนะ
น้ำเปล่า
เด็กอะ เนี่ยนะ
อืม แค่ชิ้นนี้ก็ถึง3 ปีได้แล้ว เดี๋ยว หมดแล้ว
เอามาแล้ว
เดี๋ยวผมกินเค้กก้อนนี้หมดนะ เดี๋ยวมีเมียแม่งเลย
ได้
เกี่ยวไหมเนี่ย
นะ เกือบ